สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ ชมได้นะฮะเวลาดีๆอย่างนี้นะฮะต้องขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะฮะไปไหนมาไหนบอกโอ้ยเฝ้าดูรายการเลยนะฮะแล้วก็ตอบมาส่วนใหญ่บอกว่า ตอบไม่ค่อยได้ด้วยนะครับมามีอยู่2ช้อยด้วยนะฮะกอไก่หรือว่าขอไข่แต่ตอบไม่ได้ก็เป็นความรู้ตอบได้ก็เป็นความรู้นะฮะโดยเฉพาะอย่างนี้คือเป็นความรู้ในอดีตสิ่งที่ดีๆที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างกันมาเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่นะฮะบอกลูกๆสอนลูกๆตอนนี้มีความสุขมากก็ดูได้เลยนะครับเอาละคู่ต่อไปรอพร้อมอยู่แล้วท่าทางบุคลิกมาดมั่นดูแล้วแม่น่าจะมีโอกาสจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่จะแจ็คพอตแตกหรือไม่นะครับพร้อมอยู่แล้วนะครับดีเจบอยและคุณนานาเชล สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครั
ฐานะเป็นอะไรเป็นเพื่อนทำงานด้วยกันนะ
บ
เจอกันทุกวันเลยค่ะ
ครับผม
รู้พูดคุยทำอะไรอย่างไร
อือฮึ
ใช้เวลาเจอมากกว่าสามีด้วย
นะรู้สึกว่าบอกกับนานานี่จะอยู่ด้วยกันมากกว่าเวซะอีกครับผม
แต่มันเป็นเรื่องราวของงานว่ากันไปนะสามีก็เป็นเรื่องของเราครอบครัว
อ่าฮะ
นะ10 ข้อติดกันปุ๊บรับไปเลยแตกมาแล้ว3คู่นะ
ค่ะ
รางวัลเรามีเงินล้านบ้านรถแล้วแต่จะโชคดีเลือกก่อนแล้วกันเอาว่าจะโชคดีนะสำหรับ10ข้อนี้ได้อะไรเงินล้านบ้านหรือว่ารถนะครับ
ค่ะ
True Move 3G Wi-Fi 1 2 หรือ 3 ทางนี้เลย
ว่าไงครับผมนานาวันนี้เนี่ยบอยจะมาเอาบ้านเพราะว่าที่บ้านน้ำท่วม
เชิญ บ้านยังไม่แตกเลยนะเงินล้านได้ไปแล้ว
บ้านเขาอยู่อำเภอจะนะน้ำท่วมค่ะ
2
อ๋อ นะ ถามคุณผู้ชมดีกว่าครับผมนานา
1 2 หรือ 3หมายเลข
หนึ่ง
1111 อ่ะ
1
ค่ะ
เลขนำโชคครับ
เลขนำโชคเลยนะฮะ True Move 3G Wi-Fi 1 นะฮะ10 ข้อถ้าถูกหมดจะได้สิ่งนี้เปิดมาเป็นว่าจริงๆพูดเล่นไปแล้วเนี่ย ได้ปีใหม่ด้วยถ้าบ้านนี่จะเป็นคู่แรกเลยนะ
อ่าฮะ
ความยากง่ายเท่ากันที่ไม่ได้เลือกหมายเลข2นะฮะออกมาเป็น
ครับผม
รถ Toyota New Vios นะฮะจอดอยู่นี่เป็น
นี่
Toyota New Vios 1.5G Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตา
ว้าว
นี่ รออยู่ทางด้านนี้เอาละที่ไม่ได้เปิดอีกหนึ่งนะฮะคือหมายเลข3ก็คือ1ล้านบาทล้านบาทนี้แตกไป2ครั้งละ
ค่ะ
ครับผม
เอาละวางแผนให้ดีหนึ่งท่านอยู่บนเวทีจะต้องตัดสินใจทุกอย่างทั้งตอบทั้งเลือกทั้งวิเคราะห์อะไรต่างๆหนึ่งท่านอยู่ในห้องเก็บตัววางแผนส่วนรวม
ครับ
นะใครจะวางแผนไหนใครจะเลือกอยู่อะไร
พักนี้นานาเขาดวงดีเขาคิดอะไรเขาจะได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นบอยขอเกาะนานารับบ้านไปแล้วกัน
ใช่ ดวงดี มองภาพรวม
อ่าฮะ
มาอยู่ข้างบน
ครับผม
ลงมาอยู่ข้างบนนะ
อ่าฮะจะค่อยตัดสินใจ
ช่วยกันอีกแรงหนึ่ง
อ่าฮะ ครับผม
โอเคงั้นคุณบอยนะฮะอยู่ข้างบนนะครับทางด้าน
นะคะ
ครับผม
นี้นะฮะเชิญเลยนะครับเอานะไปข้างบนนะครับบอยเชิญเลยครับขอบคุณขอให้โชคดี นะฮะไปทีละข้อทีละข้อนะครับต้องการ10ข้อและ10ข้อนี้นะฮะคู่นี้เลือกออกมาได้เป็นบ้านนี่บ้านเป็นบ้านพัดสอน3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ65ตารางวา 3,150,000 จะเป็นคู่แรกที่ได้หรือไม่เอาละคุณนานาพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
10ข้อนะครับเพื่อบ้านครับนี่คือข้อที่ หนึ่งครับ เป็นคำถามเลย เอาเรื่องราวของสำนวนคุณอนันต์ พอได้ยินพอสมควรนะ
ก็ได้ยินมาบ้างค่ะ
เอาสำนวนนี้น่าจะเคยได้ยิน
ค่ะ
นะครับ คดในข้อ งอในกระดูก อุ้ยคุณไหมเนี่ย
โหได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเลยอะนานา
คดในข้องอในกระดูกนะฮะสำนวนนี้ก็คือคนที่คดโกงนะเป็นคนขี้โกง เป็นคนที่ไม่ดีภาพลบอะไรเงี้ยนะ
ค่ะก็เหมือนจะผ่านมาก็ไม่ถึงกับไม่ชินเลยแต่ว่าก็
แต่ว่าข้อได้ยินบ้างนะโอ้โหนี่เป็นข้อแรกนะฮะเอาละประมาณนี้แล้วเราจะถามอะไรคดในข้องอในกระดูกถามสั้นๆเลย
ค่ะ
กระดูกใครครับ
เฮ้ยข้อแรกก็ยากแล้วอะ
เอามาเปรียบเทียบกอไก่ครับกระดูกคนครับ หรือขอไข่ครับกระดูกงูครับ คนหรืองูครับมีเวลา1 นาทีนะครับจับเวลาครับ
ความรู้สึกแรกของการตัดสินใจเลยนะคะถ้าฟังแล้วเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ได้รู้ช้อยอ่ะก็คิดว่าเป็นกระดูกคน
ครับ
ความหมายก็พูดถึงคนสั่งสอนคน พูดถึงนิสัยใจคอของคน
นี่แว็บแรก
ใช่ค่ะแวบแรกแต่ว่าตัดสินใจเขาบอกว่างู นี่มัน ส่วนของกระดูกมันอยู่ตรงไหน แล้วตัวของงูเราเห็นเนี่ยบางทีมันเลื้อยมันอะไรต่างๆเนี่ยความชัดเจนของความเป็นกระดูกของงูเนี่ยมันน้อยมาก
เอาให้ดีเอาให้ดี
ในเมื่อเขาพูดถึงสุภาษิตของคนแล้วเนี่ยนะคะนิสัยใจคอของคนต่างๆนานาคิดว่ากระดูกที่นำมาเปรียบเทียบเนี่ยความแข็งเขาบอกกระดูกเราเนี่ยมันแข็งมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นกระดูกของคนเราเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นหนักไปทางคนนะนี่กำลังสื่อสารมาที่คนข้างบนคือคุณบอยอยู่นะฮะว่าเฮ้ยทางเราขนาดนี้น่าจะเป็นทางด้านนี้อยู่
ใช่ค่ะ
เรามีความเห็นยังไงนะมีเวลา10 วินาทีสำหรับบอยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งสัญญาณพูดออกมาให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวคุณนานาจะตัดสินใจเลือกอะไรอีกทีหนึงเดี๋ยวว่ากันนะฮะ
เอาชัดเจนนะพี่บอย
ชัดเจนนะได้ยินแล้วนะเพราะฉะนั้นพูดออกมาเต็มที่เลยนะเอาหันไปดูกันนะคุณบอยครับ10
ค่ะ
วินาทีครับเชิญครับ
แหมถ้าบิดข้อแรกเนี่ยกลับไปนี่อายคนเลยทีเดียวนะนะนานานะต้องบอกว่านี่เลยครับผมนานาพี่ว่าน่าจะเป็นข้อนี่แหละนานาวิจารณ์มาถูกแล้วล่ะเพราะงูอ่ะพี่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ คน
เขาบอกจับประเด็นอะไรได้บ้าง
คน
คนตรงกันอยู่นะตอนนี้แล้วเขาบอกงูไม่เห็นแปลว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ คือมันก็ยังไม่เคยเห็นว่างูมีกระดูกอ่ะ คือ
ใช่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 
งู เหมือนจะเคยได้ยินว่าเวลางูเนี่ยมันก็จะเลื้อยใช่ไหมคะมันจะใช้กล้ามเนื้อของมันเป็นหลักอะไรเงี้ย หรือเปล่า
พร้อมไหมข้อที่หนึ่ง
พร้อมค่ะ
หมายถึงกระดูกใครตอบว่าข้อ
กระดูกคนค่ะ
ก็คือกอไก่นี่นะ
กอไก่ค่ะ
กอไก่กระดูกคนนี่เป็นข้อแรกนะฮะ
ผิดข้อแรกอายคนเลยนะ
คำตอบนะครับ ข้อแรก ผ่านไม่ผ่าน คำตอบคือ ถูกต้องนะครับ โอ้ได้ขอดูเป็นยังไง อ้าวคุยกันได้เลย
ยังไงก็ไม่ผิดข้อแรกละ
เอออย่างน้อยก็ไม่ต้องอายคนแล้วไม่ต้องอายงูละนะฮะ
ถือว่าสื่อสารกันได้ดีนะข้อแรกนะฮะเอานะฮะข้อความในเรื่องราวของสำนวนคดในข้องอในกระดูกนะครับมีที่มาจากกระดูกของคนปกติกระดูกและข้อจะเป็นสิ่งที่คดงอไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการที่เปรียบเทียบว่าคนไหนเนี่ยคดในข้องอในกระดูกนี่ถือว่าสุดๆเลยนะว่าโอ้โหมันโกงไม่ยิ่งกว่าโกงอีกเลยนะถือว่าเป็นการคดโกงที่รุนแรงมากนะครับเพราะว่าคดฝังเข้าไปถึงกระดูกเลยซึ่งกระดูกและข้อมันงอไม่ได้
ค่ะ
มาดีนะข้อแรกก็วิเคราะห์เจาะลึกได้ดีทีเดียวนะฮะข้อแรกนะฮะถูกต้องนะครับ เริ่มต่อไปเลยนะครับนี่คือข้อที่2ครับ เอาละข้อที่2เรามีของให้ดูของกันก่อน นะครับพร้อมเอาออกมา ผู้ชมดูตามไปเลยนะฮะแล้วระหว่างที่ดูปั๊บจะลองเดาคำถามไปด้วยก็ได้ นี่เป็นความสนุกนะฮะดูได้ทั้งครอบครัว
มันคือ
อ้าวคุณนานาเรียกรู้จักอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
นะก็เป็นขนมที่เห็นในงานมงคลต่างๆของชาวจีนมีทั้งถั่วตัดข้าวพอง
อ๋อถั่วตัดข้าวพองถั่วเคลือบ
ถั่วเคลือบฟักเชื่อมนี่นะฮะโอ้โหมีการคักเทสชิมเลยแม่รสชาติเป็นไง
หวานอร่อยค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้นะ ล่ะคนไทยก็จะเรียกว่าขนมจันอับนะเป็นภาพรวมๆนะฮะ
อืม
ขนมจันอับไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะ
จริงๆแล้วคำว่าจันอับในภาษาจีนไม่ได้เป็นชื่อเรียกขนม และไม่ได้แปลว่าขนม ยุ่งแล้วสิถามว่าจันอับ แปลว่าอะไรกันแน่ กอไก่ครับ คนทำขนมครับ หรือขอไข่ครับกล่องใส่ขนมครับโอ้โหข้อนี้ถือว่ายากหรือเปล่านี่ข้อที่2นะครับ1 นาทีจับเวลาครับ
โหยไม่ใช่คนจีนด้วยอดีนานา
การตั้งชื่อหรืออะไรพวกนี้ค่ะบางทีที่มาบางคนมันก็มาจากการ จากคนทำคนแรกหรือว่า original ของคนที่เริ่มทำตอนเริ่มต้นเลย แต่ว่า ภาชนะ ก็ตัดไม่ได้
โอ้โห
เพราะว่ารูปลักษณ์ของภาชนะบางครั้งมันก็บ่งบอกถึงชื่อได้เหมือนกัน
แหมวิเคราะห์ดูมีความรู้มากๆเลยอ่ะ
ถ้าสมมติมองในรูปของขนมทั้งหมดแล้วนะว่ามันไม่น่าจะมาจาก ไม่น่าจะสมมตินายกเป็นคนทำขนมเนี่ยทั้งหมดเลย เริ่มต้น แล้วก็ใช้ตั้งชื่อว่าจันอับเพราะชื่อเขาชื่อจันอับ นานาว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ มันน่าจะมาจากบรรพบุรุษพ่อแม่พี่น้องญาติตระกูลนี้ทำคนนู้นทำซึ่งไม่น่าจะเป็น ในกลุ่มเดียวหรือคนคนเดียว
แม่วิจารณ์ดูมีความรู้มากๆเลยอะถ้าตอบผิดนี่อายเลยนะนานานะ
ถ้าตามความรู้สึกตัวเองแล้วนะคะ ความมั่นใจโอนเอียนไปทางกล่องใส่ขนมมากกว่าค่ะ
อืม
ไปทางกล่องมากกว่า ไปดูคุณบอยนะ ข้อแรกสื่อสารกันเป็นอย่างดีนะครับ นี่เป็นข้อที่2เขาจะสื่อสารกันเป็นอย่างไร ส่งจากคุณนานาไปแล้ว คุณบอยจะส่งกลับมาว่าเป็นอะไร10 วินาทีนะครับ พร้อมครับเชิญครับ
นานาพี่ไม่มั่นใจนะข้อนี้นะ แต่ว่าเท่าที่นานาพูดไปพี่โอเคนะ ก็คือส่วนใหญ่ขนมของคนจีนนะมันจะเป็นกล่องสี แดงๆอ่ะเป็นกลมๆอ่ะที่อย่างนั้นน่ะแต่ว่านานาตัดสินใจเอาเองนะ
เออยังไงเนี่ย แปลว่าเขาไม่ได้ทิ้งเราใช่ไหม
เหมือนตัดหางปล่อยวัดยังไงไม่รู้ คิดว่าไม่น่าจะมาจากชื่อคนหรือไม่น่าจะมาจากคนนะคะที่ทำคิดว่ายังไงน่าจะเป็นภาชนะหรือกล่องที่ใส่มากกว่า ตอบข้อขอไข่ค่ะ
ตกลงพร้อมเลยนะตอบเลยนะฮะว่าคำว่าจันอับจริงๆแล้วมันแปลว่าคนทำขนมหรือว่ากล่องใส่ขนม
ค่ะ
ตอบว่าข้อ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่เป็นกล่องใส่ขนม
อย่าว่ากันนะ
เอาแล้วนะฮะ
เห็นด้วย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 
ข้อที่ 2 จะผ่านหรือไม่ ผลมาแล้วเรียบร้อย คำตอบนะครับ เอาแล้วนะฮะว่าจะผ่านไปได้หรือไม่ เรื่องราวของจันอับก็เป็นความรู้ในข้อนี้อีกครั้งหนึ่ง
ถูก
ผิดก็เป็นความรู้ ถูกก็เป็นความรู้ ถูกต้องนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยคุณนานี่วิเคราะห์ได้ดีมากๆเลย เป็นไงเอาจะชมเชยหน่อยไหม
บอกแล้วว่าน้องสาวผมเก่งจริงๆ
เขาเก่งอ่ะ โอ้พี่เคราะห์ดีมากเลยอ่ะ
แม่ สองข้อ แต่แบบว่าลุ้นจริงๆ เพราะว่านี้มันไม่แน่ใจจริงๆ
ถือว่าคุณนานานี่วิเคราะห์ได้ดีมากนะฮะเอามาดูข้อมูลที่แท้จริงกันเป็นอย่างไรนะฮะขนมจันอับนั้นจริงๆแล้วมีชื่อในภาษาแต้จิ๋วว่าแต้เลี่ยวหมายถึงเครื่องประกอบน้ำชานะฮะส่วนคำว่าจันอับเพี้ยนมาจากคำว่าจิ้งอับ
เก่งเก่งมากเก่งมาก ดีมากครับ จิ้งอัพ
สำเนียงของแต้จิ๋วนะฮะแปลว่ากล่องถวายหรือกล่องบูชาที่ใช้สำหรับใส่ขนม
ค่ะ
เหล่านี้ในพิธีมงคลต่างๆคนไทยก็เรียกนำชื่อกล่องมาเรียกเป็นชื่อขนมแทน แต่สุดท้ายแล้วก็ข้อ2ถูกต้องนะครับ ไปได้ดี มาอย่างนี้แต่ละคู่แต่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแป๊บเดียว10ข้อแจ็คพอตแตกแล้ว มาต่อจากนี้ไปนะครับไปเป็นข้อที่3ครับ เอาละเราตรวจสอบกันหลายๆรูปแบบสำนวนไปแล้วของไปแล้วคราวนี้เราออกไปข้างนอกกันบ้างดีกว่า True Move 3G Wi-Fi พาไปเลยครับเชิญครับ
หากพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับราชาไหมไทยจิมทอมสัน หลายคนก็คงจะนึกถึงพิพิธภัณฑ์บ้านไทยจิมทอมสันเรือนไทยที่พำนักสุดท้ายของเขาที่ตั้งอยู่ริมคลองแสนแสบแต่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านไทยจิมทอมสันก็เป็นที่ตั้งของชุมชนที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของราชาไหมไทยผู้นี้นั่นก็คือชุมชนบ้านครัวชุมชนเก่าแก่ของชาวมุสลิมที่ยึดอาชีพทอผ้าไหมมาหลายชั่วอายุคนและเป็นชุมชนที่ทอผ้าไหมให้กับนายห้างจิมทอมสัน ปัจจุบันนี้ถ้าใครยังอยากเห็นกรรมวิธีการทอผ้าไหมที่ละเอียดละออรวมถึงเลือกซื้อผ้าไหมบ้านครัวคุณภาพเยี่ยมก็สามารถไปชมได้ที่ชุมชนบ้านครัวเหนือได้ทุกเมื่อเลยครับ
โอ้ โอ้ย แต่นาปกติได้เดินทางท่องเที่ยวตะเวนในกรุงนอกกรุงต่างจังหวัดบ่อยๆไหม
ไม่บ่อยแต่ก็ไปบ้างอะค่ะในแต่ละปีเพราะ
บ้านครัวรู้จักไหมเอ่ย
บ้านคนรู้จัก
อ้าวง่ายเลย โอ้โหสบายเลย
คุณแม่
มีการไปอุดหนุนไหม
พา
ไปชม
แม่ไปใช่ค่ะ
โอ้ยยิ่งสบายเลยข้อนี้ถือว่าสบายแล้วล่ะ
ถ้าเคยไปก็ต้องตอบได้นะเพราะว่าพี่ไม่เคยไปเลยอ่ะแถวแถวบ้านครัวเนี่ย
บ้านครัวเป็นชุมชนชาวมุสลิม
ค่ะ
นะริมคลองแสนแสบเป็นแหล่งผลิตผ้าไหม นะฮะแต่เป็นผ้าไหมคุณภาพเลยนะครับก็เป็นผ้าไหมบ้านครัว นะครับ ชุมชนนี้ ชื่อบ้านครัวเอาตรงไหนดีเอาตรงนี้แหละมาเป็นคำถามเลยนี่คือข้อที่3นะถามว่าชุมชน เนี้ยชื่อว่าบ้านครัวทำไมเขาชื่อว่าบ้านครัวหรือว่าบ้านครัวนี้ได้ชื่อนี้เพราะอะไรครับ กอไก่ครับ ทำอาหารเก่งครับ หรือไม่ใช่อะไรครับขอไข่ครับ ยกกันมาทั้งครอบครัวเลยครับ
อื
1 นาทีจับเวลาครับ
ม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการทำผ้าไหมอะฮะ
ตั้งแต่คุณยายนานามาแล้วเนี่ยนะคะก็เขาจะไปไหนก็คือไปกันแบบ เหมือนยกขโยงอะ แล้วก็นานาคิดว่าคำว่าบ้านครัวมันก็เหมือนกับมากันทั้งครัวก็คือมากันทั้งแบบครัวเรือนมากันทั้งหมู่บ้านหรือมากันยกขโยงกันมาทั้งครัวอะไรอย่างเงี้ยในความคิดนานานะ
คิดว่าน่าจะยกกันมาเป็นครอบครัวอิสลาม
แต่ว่าก็ยังลังเลว่าเรื่องของการทำอาหารมันก็ตัดไม่ได้เพราะว่าครัวมันก็คือการทำอาหารมันคือการ cooking ใช่ไหมคะซึ่งก็ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้พอสมควร ถ้าถามเปอร์เซ็นต์มันก็ยังเอนไปทางขอไข่มากกว่า แต่ก็ไม่ตัดกอไก่
อือหือ
เพราะฉะนั้นหนักไปทางขอไข่มากกว่าอยู่ในขณะนี้ไปดูคุณบอยนะฮะว่ามีไอเดียอะไรนะฮะ10
ค่ะ
วินาทีนะยังสื่อสารกันดีมากๆเลยนะจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แตกหรือไม่นะครับอ้าวคุณบอย10 วินาทีครับเชิญครับ
ขอไข่เลยนานาต่อไปพญาเทครัวบ้านครัวพญาเทครัวบ้านครัวจริงๆไม่เกี่ยวกันนะแต่ว่าพี่ใช้ sixth sense แล้วก็ความหล่อของพี่เนี่ยพี่ยิงเลยข้อนี้เลยครับผมนานาจะกลับ
เอา เอ๊ะเขามั่นใจมากเลยนะในข้อนี้โอ้โห
ชัดเจนก็น่าจะ
มั่นใจขึ้น
ขอไข่ค่ะ
มั่นใจนะ
ค่ะ
ถ้าผิดจะมาโทษกันนะ
ตกลงบ้านครัวได้ชื่อนี้เพราะว่าตอบว่าข้อ
ขอไข่ยกกันมาทั้งครอบครัว
ขอไข่นะฮะยกกันมาทั้งครอบครัวเลยแล้วข้อนี้ถือว่าคุณบอยช่วยเหลืออย่างเต็มที่ <laughs> ดูว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะสองข้อได้ไปแล้วเรียบร้อยนี่คือข้อที่3นะฮะดูผลเลยนะครับคำตอบนะครับ ถ้าถูกอีกถือว่า3ข้อดีมากๆเลยนะฮะแต่ถ้าหยุดเอาไม่ดีเลย คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ ไปได้ดีตลอด นำทีมมาดีนะคุณนานี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ
เก่งมากเก่งมากนานาเก่งมาก
คุณบอยจะพูดอะไรเพิ่มเติมเปล่า
ต้องบอกว่านานาเขาวิเคราะห์มาเหมือนที่บอยคิดไว้ในใจเลยนะครับ
คิดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่บอยคิดยังไงนานาก็แบบอธิบายไปเป็นคำพูดได้หมดเลยนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อมากๆ
คิดอีกแล้ว
โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้บอยมานี่นานาต้องเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย
ครับ
ใช่แต่ว่าต้องคิดตรงกันจัดรายการที่มองตากันรู้ใจกัน
โอ้โหขนาดนั้น
อือหือ ใช่ใช่ใช่
มาดูความจริงที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไรนะฮะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนบ้านครัวนะฮะเป็นชนชาติที่เรียกว่าแขกจามอาศัยอยู่ในเขมรนะฮะกัมพูชานะครับและอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองไทยตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นนะฮะซึ่งในสมัยรัชกาลที่1นะฮะเป็นอาสาสมัครรบในสงครามเก้าทัพจึงได้รับพระราชทานที่นะฮะริมคลองมหานาคให้เป็นที่อยู่โอ้นี่ถือว่าเป็นคนที่แบบมีบุญมีคุณต่อชาติแผ่นดินนะฮะและเมื่อมีการขุดคลองแสนแสบแขกจามกลุ่มนี้นะฮะก็ย้ายมาจับจองพื้นที่ริมคลองแสนแสบสร้างบ้านสร้างเรือนนะฮะการอพยพย้ายที่อยู่ของแขกจามกลุ่มนี้จะย้ายมาเป็นจำนวนมากมากันเป็นครอบเป็นครัวอย่างที่คุณนานาบอกไว้นะฮะหรือที่เรียกว่าการยกครัวกันเข้ามาเลยนะฮะแขกจามกลุ่มนี้จึงถูกเรียกว่าแขกครัวก่อนนะครับและถิ่นที่อยู่อาศัยของเขาก็เรียกว่าบ้านครัวตามไปด้วยวิเคราะห์ได้ดีจริงๆนะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ3ข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ ไม่รู้ว่าที่มาเล่นเนี่ยตั้งไว้กี่ข้อนะแต่มัน3แล้วนะฮะถึงไม่ได้น่าจะเป็นคู่แรกแล้วเนี่ย
ผ่านข้อแรกได้ก็ดีใจแล้วค่ะ
แต่มันผ่านมาแล้ว3ข้อนะฮะใกล้ปีใหม่ด้วยอาจจะมีของขวัญพิเศษเกิดขึ้นกับคู่นี้ก็ได้นะฮะตามต่อพรุ่งนี้เลยนะฮะมีดูทุกวันนะฮะกับความรู้ดีๆแบบนี้ของผืนแผ่นดินไทยนะครับพรุ่งนี้นะครับยกสยามครับสวัสดีครับ